เอ้นี่ทุกคน ผมคือชายจากหน้าต่าง และผมมีอะไรจะบอก ภาคที่สองออกแล้วยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง karosPPM นะครับผมและเกมที่เรามาเล่นกันในวันนี้ก็คือ The Man From The Window สอง ชายจากหน้าต่างภาคสองฮะอะไรและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาฮะลุยเลย ยังไม่ผิดหวังเหมือนเดิมเว้ยเฮ้ยนี่จูเนียร์ อ๋อนี่ตัวเดิมปะเนี่ยป้ากระต่ายคนเดิมจากบ้านที่แล้วปะเนี่ย หวัดดีแม่โอ้โหแล้วมันโตได้ขนาดนี้แล้วเนี่ย โอ้ภาคที่แล้วยังเป็นไอ้เปียกอยู่เลยแม่แต่พอหน้าอย่างนี้ค่อยเข้ากับเสียงที่กูให้หน่อยทุกอย่างโอเคดีหรือเปล่า ใช้ได้เลยแม่ไม่มีปัญหาหรอกพอดีผมมีเวลาว่างนิดหน่อยในช่วงเบรกนี้ก่อนที่จะต้องกลับไปทำงานอีกรอบอ่ะ ผมก็เลยอยากโทรมาถามว่าพวกแม่สบายดีกันหรือเปล่า พวกเหรอ อ๋อขอบใจมากลูกชายแต่ว่าพวกเราสบายดีทีนี้อ่ะ บังเอิญว่าแม่เจอเศษตังค์นิดหนึ่งในกระเป๋าแม่ก็เลยซื้อของกลับมากินที่บ้านนะนะอืมฟังดูดีเยี่ยมเลยแม่ผมว่าพวกแม่คงกินกันให้อร่อยนะเอาล่ะผมต้องวางสายนี่แล้วกลับไปทำงานต่อละ ผมมีของที่ต้องย้ายอีกอื้อเลยภายในคืนนี้อ้อแล้วก็วันนี้เป็นตาของผมที่จะใช้โฟคลิปละ บอกเจ้าตัวน้อยด้วยว่าผมฝากหวัดดีนะ เจ้าตัวน้อยเหรอใครคือเจ้าตัวน้อยได้เลยลูกขอบคุณแม่เดี๋ยวเราค่อยคุยกันมา นี่เจ้าตัวน้อยแล้วเหรอ ออรี่ ค่ะคุณย่าเค ไอ้นั่นแต่งงานแล้วล่ะแล้วลูกเองทำไมเหมือนลามากกว่ากระต่ายวะเนี่ยพ่อร้านฝากหวัดดีนะ อ๋อเขายังทำงานอยู่เหรอ ใช่แล้วเขาโทรมาตอนช่วงพักกันนะ เอาล่ะแต่อย่าเปลี่ยนเรื่องสิการบ้านที่ได้มาเสร็จหรือยังอ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะคุณย่า เยี่ยมยอดมากนั่นแหละที่ย่าอยากจะฟัง เสียงเคาะประตู อ๋อนั่นน่าจะเป็นอาหารที่ย่าสั่งมานะย่าจะไปเอาเอง อือหือนี่ลาชัดๆเฮ้ย what's up The man from the window ใช่ไหม อืม ย่าสัญญาได้นะว่าเมื่อกี้ย่าเพิ่งได้ยินเสียงใครก็ไม่รู้เคาะประตู หลานได้ยินหรือเปล่าออเด้อะฮะ อืม แปลกๆแล้ว เออ โอ้ยดาวฤกษ์อีกแล้วเหรอเนี่ยอ๋อเดมันกลับมาอีกแล้ว ผู้ชายคนนั้นเหรอคะ อ่าฮะเขานี่น่ารำคาญเหมือนกันนะเนี่ยใช่เปล่าโอ้โหนี่คุยกันสบายใจมากแสดงว่าไอเวรนี่มันมาบ่อยจนเขารำคาญแล้ว ไม่มีความกลัวแล้วเนี่ยพูดถูกแล้วหลานมันน่ารำคาญเหลือเกินไอเวรนี่ถ้ายามีตังยาของเอาลูกตะกัวยัดมันท้ายมันละเป่าให้กระจุยแล้ว หยิบอย่างเกี้ยวกัดเอาละหลานรอบนี้เราจะมาอ่านหนังสือนี่ด้วยกันโอเคเปล่า ฟังไว้ให้ดีนะเอาดิ พ่อของหนูกับย่าอาจจะอยู่นี่ตลอดไม่ได้ฉะนั้นหนูจะต้องรู้วิธีจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเองโอเคนะหนูเข้าใจจากคุณย่ามั้ง มี เอาล่ะ The time will pass, the season may change, we know that nothing can ever stay the same ฤดูกาลเปลี่ยนผันผู้คนนั้นเปลี่ยนไปไม่มีสิ่งใดเหมือนเดิมแต่ชายคนนั้นคนเดิมก็ยังจะเล่นเกมบ้าๆของเขา เมื่อยามค่ำคุณจะรู้ว่าเขามามอง อย่าไปจ้องและอยู่ให้ไกล มิเช่นนั้นท่านจะตายและชะตากรรมจะจบ หืม ใครเคาะ เสียงเคาะหน้าต่างเบาๆคือเสียงของเขาที่บอกว่ามา ใช้เวลาห้านาทีให้คุ้มและจงรู้ว่าคุณอยู่ในอันตราย จากนี้ไปให้ระวังและทำให้ไว เพราะในตอนนี้ไอ้ชายได้รู้แล้วว่าเวลา มันมีค่าไม่ควรทิ้ง และหน้ากระดาษที่เหลือถูกฉีกทิ้ง อืม เอ๊ ว่าไงออเดรแม่ชื่อผมโคตรชอบชื่อนี้เลยฮะออเดรออเดรป้าอยากให้หนูฟังไว้นะ ป้าขอถามหน่อยว่าอะไรคือสิ่งแรกที่เราควรทำเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เออ นี่มันสำคัญนะออเดรป้ารู้ว่าหนูรู้อยู่แล้ว กระดาษใช่ไหม เราต้องเอากระดาษกลับมาใส่ในหนังสือก่อนที่เราจะซุก เพราะว่าไอ้ชายนั่นมันโมโหและฉีกกระดาษนั่นออก ถูกต้องแล้ว เยี่ยมฮะเรื่องนี้เกิดขึ้นบ่อยจนกระทั่งพอนี้รู้วิธีหลบหลีกมาแบบหมดแล้ว ไหนชายนอกหน้าต่างกูอยู่ไหนฮะมาเจอสักทีเนี่ยมากูกระโดดทับคอหักตาย หาหน้ามันแป๊บ มันต้องอยู่ห้องไหนสักห้องแหละผมว่านะ เอ๊ะนี่ทุกคนผมมาจากอนาคตหลังจากเล่นเกมนี้จบไปแล้วแต่ผมมีบางอย่างให้ทุกคนดู ดูมัน แนบเนียนในจังไรดูสิ ดูนี่สิ เอ๊ะเอาล่ะก็อันที่ผมมาโชว์นี่เป็นของเอ่อ Foxplay เขาทำนะครับผมซึ่งก็จะมีคอนเทนต์ showcase โมเดลต่างๆของพวกตัวโอ้ Jesus Christ เว็บเอ่อ เออตัดตัดเข้าเกม เอาละออดี้จงฟังไว้ไอ้ผู้ชายเวรตะไลนี่มันน่ารำคาญมากฉะนั้นถ้าเกิดหนูมีตังค์ซื้ออะไรก็ได้เอาไปยัดบรรท้ายมันน่าจะดีที่สุดมันจะได้เลิกตามกวนเราสักที โอ้แต่เชอันนี้จะสองทุ่มและงานเข้านี่ก็ผ่านมาตั้งหลายปีแล้วมันยังไม่เลิกตามรังควานกูเลย แม่ม เฮ้ยอ่าอันนี้ถังอันเดิมกับที่ผมเอาป้ากระต่ายมาหือมานี่ไปซุกอยู่ข้างในเลย เออ อดีตอันแสนหวานฮะอืมขอแสดงความยินดีกับคุณเดนและปิดสำหรับการเกษียณอายุหลังจากที่ทำงานที่นี่มาสามสิบแปดปี สามสิบแปดปีป้าทำงานอยู่ที่เดิมนี่แหละที่ผมเรียกว่า dedication ฮะโอ้โหแค่ผมพูดแบบแค่พูดประโยคเดิมวนๆมาสิบนาทีผมก็เบื่อละเอาละออดี้ป้าได้กระดาษมาครบแล้วไหนดูซิ อืมเปิบเปิบเปิบ เรียบร้อยทุกอย่าง กระดาษใส่ครบอืมน่าจะเหลืออีกแผ่นหนึ่งเอ้าเหลืออีกแผ่นเหรอ จะอยู่ไหนได้แฟ อ๋อนี่ไง เปิบ เรียบร้อยไหนดูซิ ไม่มีสิ่งใดหยุดชายนั้นได้ไม่ว่าแรงกายหรือการกักขังฉะนั้นท่านจงระวังเขาจะมองมันกล่องแห่งความบันเทิงและสร้างสรรค์ทีวีสินะเมื่อการล่าเพื่อนของเขานั้น ทำไมจู่ๆเสียงหาย แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมาอ่านต่อ วัดดาบทำไมจู่ๆเสียงหาย เอ่อ ออเร่ อย่าคิดว่าเราไม่รอดแล้วแหละ เอียบ ในเวลาสองทุ่มตรงชายนอกหน้าต่างก็มาถึงตรงประตู และถึงแม้เขาจะมีเวลาแค่ห้านาที ในการทำเป้าหมายของเขาให้สำเร็จในคืนนั้น ในครั้งนี้ชายผู้นั้นนั้นพร้อม อ๋ออันนี้มุมมองมันเอ้ยวัดทราบเพื่อนชายผู้นั้นในที่สุดก็เจอเพื่อนใหม่เขาแล้ว ดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอเพื่อนฮะ ไฮสวัสดีจูเนียร์ นี่แม่ทำไมประตูหน้าถึงเปิดอ้าซะขนาดเนี่ย ออเร่ หายไปแล้วสหอ้าว ลูกรอดออเร่เกิดอะไรขึ้น ย่าของลูกหายไปไหนอ่ะ ออเร่ไม่เอาหน้าพูดกับพ่อสิลูก อืม หรือว่า The Man from the Window อู้น่ากลัวจังเลย กูอ่อยให้มันเฉยๆหรอกเพื่อน นั่งแปลศัพท์ get it เพื่อคอนเทนต์นะสายเอาล่ะเอาใหม่กลับไปใหม่อีกรอบฮะ ว่าแย่จัง เมื่อกี้ผมผิดหวังจนตะวันขึ้นเลยฮะ เห็นเปล่าเอาล่ะได้อันนี้มาครบแล้ว ถามลูกนี่ทำไงต่อ ค่ะคุณย่า ตามย่ามาลูก โอเค เอ่อ เมื่อกี้มีอะไรบ้างวะ ไหนดูซิ ที่อาบน้ำห้องว่างเตียงตู้ sink cabinet เอ่อ อันนี้เอาไว้เก็บกล่องใช่ไหมในห้องนี้น่าจะปลอดภัย แต่ผมยังไม่ได้เห็นฉากที่มันเอาตัวออเร่ไปนี่หว่า อืมอะไรไอ้หนู นี่เพื่อการทดลองนะ โอเค อย่าโกรธย่านะลูก แต่เพื่อการทดลองคอนเทนต์นะหนู get it บังเอิญย่าเป็นยูทูบเบอร์ เอาละเอาละแล้วก็ส่วนตัวผมซ่อนตรงไหนดี อ่าใช่ตัวผมต้องซ่อนตรงที่ที่รอดใช่ปะ อ๋อคิดเช่นไอแคนให้เดี๋ยวอ่าโอเค มาอีก ending หนึ่งฮะ ได้ง่ายๆโง่ๆเลย เป็นเวลาสองทุ่มตรงที่ชายคนนั้นมาที่ประตู ชายคนนั้นพยายามหาในตะกร้าผ้า ไม่เจออะไร เอาล่ะต่อไปที่ล้างจาน นั่นแหละโชคดีเอาที่ อยากรู้แล้วเกินว่าพ่อมันจะด่าผมว่ายังไง เอ้ยโยในที่สุดเขาก็พบเพื่อนใหม่ และแล้วก็ตัดไปโง่ ในเวลานั้นเป็นตอนเที่ยงคืนตรงพอดี ตอนที่จูเนียร์ได้รับสายโทรเรียกจากบ้าน จากอีกฝั่งหนึ่งของโทรศัพท์เป็นเสียงที่ถูกทำให้บิดเบี้ยวและฟังไม่รู้เรื่องต่างๆนานา และหลังจากนั้นไม่นานสายก็ถูกตัดไป เมื่อเขารู้ตัวว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องจูเนียร์ก็รีบกลับไปที่บ้านเลยทันที เขาจะพบอะไรตอนที่เขากลับไปถึงบ้านนะมีแค่เวลาที่สามารถบอกได้ ต้องถามด้วยหรือ อ่าเยี่ยมฮะตัดมาฉากนี้เลยแวบกลับไปอีกรอบมา รอบนี้ไม่ได้กะให้แพ้ฮะรอบนี้กะเอาชนะ รีบๆวิ่งเถอะเพื่อนเสียเวลากูมากเลย อือหือถีบเข้ามาอย่างนี้เลยเนี่ย แล้วก็ในเมื่อหน้าต่างถูกเปิดเอาไว้เขารู้เลยว่าต้องมองที่ไหนอ่าเช็ด อือหือ แวบ ไฮ เอาไหมไปซุกอีกรอบโทษทีสำหรับเมื่อกี้นะอย่าบังเอิญว่าสติเลอะเลือนไปนิดนึงไปเข้าไปซุกในนี้ลูก เอาล่ะแล้วก็อยู่ในนั้นไว้เงียบๆนะลูกถ้าเกิดหายใจไม่ออกหรือว่ายังไงก็ เอ๊ะเดี๋ยวนางได้เอาโทรศัพท์เข้าไปปะ ก็การหายใจไว้งั้นล่ะลูกเอาล่ะผมเข้าลงตรงนี้ได้ปะป้าไม่แม้กระทั่งอยากจะลองลงไปในนั้นเดี๋ยวซ้ำไป ประเด็นคือไม่ใช่ว่าป้าอยากลองไม่อยากลองนี่ป้าเห็นไซส์ตัวเองแล้วใช่ไหมอืม เอาล่ะอ่า เมื่อกี้ผมลืมไปแล้วว่ามีตรงไหนไม่ปลอดภัยมั่งอ่าตรงนี้ไม่ปลอดภัยเอาล่ะไม่แน่ตรงนี้ป้าอาจจะซุกได้แล้วกัน ไป ป้าสามารถซุกข้างในนี่ได้ <laughs> ถ้าจินตนาการมันซุกข้างในนั่นแล้วจะมีเหตุผลอะไรให้มันแบบ หาป้าไม่เจอวะอันบักเอฟ
いうえおかししたかきくけこんなにも。
หาอะไรไม่เจอหรอกอีหอยหลอด ปึ๊บที่ล้างเสื้อไอ้ที่เก็บเสื้ออันนี้อันสุดท้ายแล้วฮะ ไม่เจอไม่มีใครอยู่บ้านเว้ยเองวะ เวลาตอนนี้สองทุ่มสองนาทีแล้วและถึงแม้เขาจะมีเวลาเหลืออีกมาก แต่ไอ้ชายนั่นก็ไม่มีที่ให้หาอีกต่อไปแล้วฉะนั้นเมื่อเขามาไว เขาก็ไปไวเช่นกัน อย่าบอกนะว่าลูกกลับมาพอดีอีก เออรอดเว้ย ง่ายๆอย่างงี้เหรอ ให้แล้วแล้วก็ไปพ้นด้วยรอบนี้อย่าคิดว่าจะเข้ามายุ่งที่นี่โง่ๆแล้วก็มายุ่งกับคุณย่าแล้วก็หนูได้ เพราะว่าฉัน อ๋อ <laughs> ทำเป็นเท่ วิ่งหน้าตั้งเลยพอเจอเคาะอ๋อเร่อ๋อเร่หนูไม่ต้องกลัว ดูเหมือนว่าจะเป็นกับข้าวที่ป้าสั่งนะอ๋อเร่ เออเอาไงกับนางเด็กนั่นดีวะเนี่ย แหม่ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมแหม่ไอ้เกมนี้ภาคเกมนี้ลูกเล่นน้อยกว่าภาคแรกไงจบดื้อๆเลย อ่าแล้วก็นั่นฮะมาละดาวหนึ่งเอาล่ะต่อไปเอาแบบยากแล้วก็ดาวเต็มเลยแล้วกัน มาดูซิว่าแบบยากมันจะเปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มเติมมั่ง อ๋อไม่มี checklist ตรงนั้นให้โอ้ยปกติกูเล่นก็ไม่มีอยู่แล้วนี่คือยากเลยใช่ไหมเนี่ย ไปวัดเมื่อกี้ผมดึงผ้าผ่านประตูมาได้เลย easy ไอ้หนูออดิ อย่าลืมเรื่องกระดาษเอาคุยไปละโอเคงั้นต่ออันนี้คืออะไรเนี่ยอ๋อ checklist พอไม่ได้ใช้แล้วก็มาวางไว้ตรงนั้นเลย อืม วันนี้ป้าเอ้ยไม่ใช่ป้าดิย่ากับหลานสาวอยากจะแบบได้รับความท้าทายหน่อย ใช่ไหมไอ้ชายที่จ้องชาวบ้านจากหน้าต่างไอ้ลามกจกกระเปดไอ้ภัยสังคม เวลาตอนนี้แปดนาฬิกาสามนาที ถึงแม้เขาจะมีเวลาเหลืออยู่แต่เขาไม่มีที่ที่จะหาอีกต่อไป และเขาก็มาไวไปไว อะ อะ รอบนี้นางหนูนั่นไม่กลัว แล้วก็ผีจากไอเกมจิ้งจอก ผีสิงนั่นก็โผล่มาสวัสดีครับคุณผู้หญิง ผมได้รับรายการอาหารนี่มาเอ่อคุณเดียนใช่ไหม นั่นย่าเองในที่สุดหนูกระหายมากเลยจากการซุกซ่อนนั่นมาสวาปามกันเถอะ แต่มันพ่อไม่มีผิดเลยเว้ย อ่าและอันนี้คือจบแล้วใช่ไหม ไฮสวัสดีคุณพ่อ ไม่ทักลูกทักแม่ก่อนแล้วลูก โอ้เฮ้ยแม่ ทำไมวันนี้แม่นอนดึกจังอะ อ่าฮะบังเอิญว่าแม่อยากจะบอกลูกถึงบางอย่างอะนะ อ่าฮะอะไรเหรอ ไอ้ชายตะไลนั่นโผล่หัวออกมาอีกแล้ววันนี้ โอ้ไม่ออดี้โอเคหรือเปล่าอะ ไม่ต้องห่วงลูกนางโอเคดีแต่แม่แค่อยากจะบอกเฉยๆว่าหลานค่อนข้างที่จะปรับตัวได้ดีเลยนะคืนนี้อีกไม่นานแกก็น่าจะพร้อมที่จะรับมือไอ้ชายนั่นคนเดียวแหละ ก็เยี่ยมเลยนั่นล่ะลูกหนูเอ้ยลูกผมถึงเหมือนกันใช่ไหมล่ะ ก็น่าจะใช่แหละน่าจะได้มาจากคุณย่าแน่นอนเลย แน่นอนอยู่แล้วขอบใจมากลูกเอาละก็ในเมื่อย่าบอกลูกแล้วย่าควรกลับไปนอนได้แล้ว ฝันดีนะโจเนี่ย ฝันดีคุณแม่ เจอกันในตอนเช้าครับ อืม จะไม่เซอร์พงเซอร์ไพรส์อะไรกันหน่อยเหรอ <laughs> แล้วได้ดาวครบอย่างอ่าเรียบร้อยฮะสองดาวดาวม่วงกับดาวส้มเป็นเกมที่เรื่อยๆดีแฮะไม่ค่อยมีจุด peak แต่ก็ไม่มีอะไรมาขัดใจเหมือนกันฮะแต่เอาตามตรงผมชอบความยากของภาคหนึ่งมากกว่าแฮะภาคนี้คือแบบโอ้ง่ายมากเลยเว้ยสบายๆเลยอะเอาล่ะแต่ก็นั่นแหละครับผมถ้าเกิดอันนี้ไปอยู่ในคลิปรวมเช่นสามเกมฟรีหรือสามเกมเสียตังก็ให้มันเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดคลิปนี้อยู่ในคลิปเดียวของมันก็คือขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอของผมนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราให้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ